สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้เราจะมาหา แต้มเบิกเนตรกันนะครับ แต้มเบิกเนตรนี่ก็คือ เมื่อเราปลดตัวละครครบ 5 ช่องนะครับตรงนี้ 1 2 3 4 5แต้มที่ 6 นี่ จุดที่ 6 นี่คือมันจะสุ่มนะครับ โดยใช้ 20,000 แต้มนะครับ ตอน1ครั้งที่สุ่ม เรามาดูวิธีที่ผมหากันนะครับ ที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือการย่อยนี่ผมว่าง่ายสุดแล้วนะ ผมจะย่อยอิโนเอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าแต่ละตัวจะบวกกันเท่าไหร่ ผมจะเริ่มย่อยนะครับ ก็ แนะนำให้เป็นดาวทองนะครับ ที่เอาไว้ย่อยเห็นไหม ถ้าดาวเงินจะบวกแค่2เราดูดาวทองนะครับ เห็นไหมบวกตั้ง20เลยนะ แล้วทีนี้ ถ้าบวกอย่างเงี้ยโอ้โหใช้หลายร้อยตัวนะครับ เป็นพันตัวนู่นนะ ผมก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งครับ โดยการใช้ ดาวทองนะครับ เป็น5หรือ6ดาวก็ได้นะครับ เห็นไหม ก็จะบวก 20,000 แต้มเลยนะ20,000 แต้มเลย20,000 แต้มนี่ก็คือได้แล้วนะครับ หมุนได้1ครั้ง แนะนำเป็นตัวละครที่ไม่ได้ใช้นะครับ อย่างนี้ก็ผมก็ใช้เป็นตัวลิงก์ทั้งหมดนะครับ อย่างอิโนเอะนี่ผมไม่ได้ใช้นะครับ เป็นร่างเก่า ผมไม่ทำดาวแดงครับ โอเค ผมจะย่อยนะครับ ก็ครบแล้ว 20,000 แต้ม นานจัง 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 เน็ตเป็นไรหนอ นานจังวุ้ย ตัดภาพมาแล้วนะครับ ทีนี้ได้แล้ว อัพสำเร็จนะครับ ทีนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ ปึ๊บ นี่คือวิธีหาแต้มนะครับ แบบง่ายที่สุดแล้วที่ผมคิดได้ ครบละ ก็กดสุ่มเลยนะครับ เมื่อเราครบ 20,000 แต้มเห็นไหม ครบ 20,000 แต้ม สุ่ม ก็เนี่ยแหละครับ วิธีการหา แต้มเบิกเนตรนะครับ สวยได้เลือด 1,000 นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ วิธีการหาแต้มเบิกเนตรนะครับ ก็คือต้องมีตัวซ้ำ5ตัวนะครับเป็นอย่างต่ำโอเค ก็รู้ๆกันอยู่นะครับวิธีนี้ ก็ โดยประมาณนี้นะครับ วิธีหาแต้ม ดาวแต้มเบิกเนตรนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สำหรับวิธีหาแต้มเบิกเนตรของผม สำหรับนี้ก็ พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ